เมื่อเธอต้องออกผจญภัยในอาณาจักรคนต้นไม้ที่เร้นลับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PzpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง บุกอาณาจักรคนต้นไม้ค่ะ ฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม เรื่องราวเริ่มต้นที่แมรี่แคทเธอรีน สาวน้อยที่เพิ่งจะสูญเสียแม่ จนทำให้เธอต้องย้ายกลับไปอยู่กับพ่อที่บ้านเก่า ซึ่งพ่อของเธอนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับงานวิจัย การตามหาความจริง เรื่องอาณาจักรคนจิ๋วที่เร้นลับ เขานั้นทุ่มเทและหลงไหลมันมาก เข้าขั้นบ้าเลยก็ว่าได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชีวิตรักของเขาต้องพังทลายลง ขณะเดียวกันลึกเข้าไปในป่า สิ่งที่พ่อตามหานั้นมันก็มีอยู่จริงๆ อาณาจักรคนต้นไม้ที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โดยมีราชินีทาร่าเป็นผู้ปกครอง ซึ่งราชินีนั้นเปรียบเสมือนชีวิตของทั้งผืนป่า ทุกคนจึงให้ความสำคัญกับราชินีมาก และในทุกๆหนึ่งร้อยปี ราชินีก็จะทำการเลือกทายาทจากเหล่าดอกบัววิเศษมาสืบทอดบัลลังก์ แต่ทว่าในอีกด้านหนึ่งของป่าลึกเข้าไปในส่วนที่เน่าเหม็น ชื้นแฉะและน่ากลัว เผ่าบอกแกนที่เป็นศัตรูเดียวกับอาณาจักรคนต้นไม้ก็กำลังวางแผนที่จะกำจัดราชินีและทำลายวันเลือกทายาทนี้ เพื่อทำให้ป่าที่เขียวขจีสดใสกลายเป็นเหมือนกับดินแดนนี้ ในด้านของแมรี่ ขณะที่เธอกำลังเดินไปหาพ่อ เธอก็สังเกตเห็นพ่อกำลังปีนต้นไม้ขึ้นไปนำกล้องลงมาอย่างทุลักทุเล แมรี่จึงได้เอ่ยถามว่าพ่อติดกล้องจับขโมยทำไม คนแถวนี้ขโมยของกันเหรอคะ พ่อก็ตอบว่าเปล่า ไม่ใช่ติดกล้องจับขโมย คือว่าพ่อติดตั้งเครือข่ายเฝ้าเราทั่วป่าน่ะ จากนั้นพ่อก็พยายามโชว์สิ่งที่เขาค้นพบให้แมรี่ดู เปิดเสียงค้างคาวที่เขาอัดได้ให้ฟัง เพื่อยืนยันว่าป่านี้มีคนตัวจิ๋วอยู่จริงๆ แมรี่ที่เห็นพ่อเป็นแบบนั้น เธอก็ยิ่งรู้สึกเอือมละอา เธอจึงได้ตัดสินใจพูดออกมาว่าหนูอยากให้พ่อหยุดทั้งหมดเนี่ยและเป็นคนปกติ หนูต้องการพ่อที่ไม่ทำแบบนี้ แต่แล้วขณะที่แมรี่พูดอยู่ เสียงสัญญาณเตือนก็ได้ดังขึ้น พ่อจึงได้รีบขอตัวออกไปก่อน แมรี่จึงรู้สึกแย่มาก ตัดสินใจขึ้นไปเก็บกระเป๋าและทิ้งจดหมายไว้ แต่แล้วขณะที่เธอกำลังจะเดินออกจากบ้าน ออซซี่หมาน้อยสามขาก็วิ่งชนกระเป๋าเดินทางและรีบวิ่งตรงเข้าไปในป่า แมรี่จึงจำเป็นต้องรีบไปตามออซซี่กลับมา ในหน้าของอาณาจักรคนต้นไม้ ตอนนี้ราชินีทาร่าก็กำลังออกเดินทาง ตรงไปยังสระบัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เมื่อเดินทางไปถึง ราชินีก็เดินเลือกดอกบัว จนราชินีได้เลือกดอกบัว ดอกที่เล็กที่สุดมาเป็นทายาท ชาวเมืองทุกคนก็รู้สึกยินดีมาก แต่แล้วทันใดนั้นกองทัพบอกแกนที่แฝงตัวอยู่ก็พากันออกมาจากที่ซ่อน ทหารลิฟแมนทุกคนจึงได้รีบลงมาปกป้องราชินีไว้ พวกบ็อกแกนนั้นได้บุกตรงเข้าโจมตีแบบเต็มกำลังแบบวางแผนมาดีมากจนทำให้เหล่าทหารลิฟแมนพลาดท่าราชินีที่เห็นแบบนั้นนางก็รีบใช้พลังโดดหนีเข้าไปในป่าวิ่งผ่านเหล่าดอกไม้และใบไม้สักพักหนึ่งแม่ทัพโรนินก็ขี่นกบินตรงมาช่วยราชินีไว้จนทำให้ราชินีรู้สึกดีมากแต่แล้วอยู่ๆราชาแมนแดรกพร้อมกับแดกดาลูกชายของเขาก็ขี่อีกาบินตรงมายิงธนูพิษใส่ราชินีโลนินก็รีบช่วยไว้คว้าศรพิษแล้วยิงกลับไปถูกใส่แดกดาเต็มๆแต่ทว่าศรพิษจากราชากลับพุ่งตรงใส่ราชินีอย่างจังราชินีได้ล่วงตกลงไปยังจุดที่แมรี่อยู่พอดีแมรี่จึงได้เห็นคนจิ๋วกับตาของตัวเองแมรี่นั้นก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อส่วนราชินีนางก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายรายคาถาใส่ดอกบัววิเศษทำให้ดอกบัวล่องลอยไปหาแมรี่แมรี่ก็จับดอกบัวไว้ทันใดนั้นร่างกายของเธอก็หดเล็กลงเมื่อแมรี่มีขนาดตัวเท่าคนจิ๋วราชินีก็สั่งเสียให้แมรี่นำดอกบัวนี้ไปให้นิมกาลูจากนั้นเหล่าทหารพร้อมกับโลนินก็ได้ตรงมาโอบร่างราชินีไว้แล้วราชินีก็สลายหายไปทุกคนรู้สึกเศร้ามากโลนินจึงได้เอ่ยถามแมรี่ว่านางพูดอะไรกับเจ้าแมรี่ก็ตอบตามตรงจนทำให้รู้ว่านิมกาลูคืออารักษ์ประจำป่าเมื่อทหารทุกคนเดินออกไปแมรี่ก็พูดออกมาว่าพวกคุณเป็นใครกันน่ะกองทัพหลงยุคหรืออะไรกันขณะที่พูดผึ้งตัวหนึ่งก็ได้บินผ่านมาแมรี่จึงถึงกับทึ่งไปเลยพูดออกมาว่านั่นแมลงยักษ์หรอโลนินก็บอกว่าเปล่าแมลงทั่วไปนี่แหละแมรี่จึงได้เริ่มมองดูรอบๆและเข้าใจว่าเธอต่างหากที่ตัวเล็กลงแมรี่ก็รู้สึกรับไม่ได้บอกให้โลนินคืนร่างให้เธอโรนินก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมราชินีถึงพาเธอมาที่นี่แต่นางมอบให้เธอเธอจะต้องไปกับฉันและฉันไม่มีเวทมนต์เธอต้องไปปรึกษานิมกาลูเขาอาจรู้ก็ได้ทันใดนั้นหอยทากองครักษ์พิทักษ์ดอกบัวมัฟกับกับจอมติงตองก็ได้ตรงมาบอกให้โลนินวางมือจากดอกบัวก่อนจากนั้นโลนินก็พาทุกคนขี่นกบินตรงเข้าไปในป่าไปหาน็อตทหารหนุ่มเอาแต่ใจที่โรนินรักเหมือนลูกเพื่อบอกให้เขารู้ว่าราชินีสิ้นแล้วน็อตก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อจากนั้นน็อตก็ได้ตัดสินใจที่จะช่วยโลนินพาแมรี่ไปหานิมกาลูด้วยเมื่อทุกคนออกเดินทางไปได้สักพักพวกเขาก็สังเกตเห็นป่าที่ถูกราชาแมนแดรกเปลี่ยนให้กลายเป็นป่าที่ไร้ชีวิตโรนินจึงแนะนำให้ทุกคนบินอ้อมไปอีกทางแต่น็อตก็ไม่ยอมเชื่อเขาได้พาแมรี่บินฝ่าตรงเข้าไป ทันใดนั้นฝูงอีกามากมายก็ได้พากันบินออกมาโลนินจึงได้รีบตรงไปช่วยนอตก่อนจะบอกให้ทุกคนบินลงไปหลบบนพื้นจนทุกคนสามารถรอดมาได้จากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางต่อจนไปถึงที่บ้านของอารักษ์ประจำป่ามอบดอกบัวให้เขานิมกาลูจึงได้เอ่ยถามว่าแล้วราชินีได้บอกอะไรเพิ่มไหมคำแนะนำพิเศษอะไรเงี้ยแมรี่ก็ตอบว่าที่นางบอกมาก็มีแค่นี้แหละนึกว่าท่านเป็นจอมขมังเวทซะอีกนิมกาลูก็ตอบว่าเวทมนต์นั้นมันเป็นเรื่องขี้โม้ฉันใช้เสน่หาน่ะแมรี่จึงได้เอ่ยถามต่อว่าคุณรู้ว่าต้องทำยังไงกับดอกบัวใช่ไหมนิมกาลูก็ตอบว่าฉันไม่รู้แต่รู้ว่าต้องไปที่ไหนจากนั้นนิมกาลูก็พาทุกคนไปที่วงแหวนแห่งความรู้หาข้อมูลของดอกบัวจนได้รู้ว่าดอกบัวจะบานใต้แสงจันทร์เต็มดวงเมื่อรู้แบบนั้นแมรี่จึงได้กล่าวขอให้นิมกาลูช่วยหาวิธีที่จะทำให้เธอได้กลับบ้านนิมกาลูจึงได้พูดออกมาว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่อนาคตมันชี้นำทางเราด้วยบทเรียนจากอดีตเมื่อพูดจบนิมกาลูก็นำบันทึกเรื่องราวของแมรี่ออกมาให้แมรี่อ่านแมรี่ที่เห็นแบบนั้นเธอก็บอกว่าเธออ่านไม่ออกนิมกาลูจึงได้แนะนำให้เธอเป่าฝุ่นทิ้งก่อนแมรี่ก็ทำตามทันใดนั้นภาพตอนที่แมรี่ได้พบกับราชินีก็ปรากฏออกมาซึ่งในตอนนั้นก่อนที่แมรี่จะกลายเป็นคนจิ๋วราชินีได้ทิ้งข้อความบอกกับแมรี่ว่าเธอมาที่นี่ต้องมีเหตุผลเธออาจจะยังไม่เห็นความเกี่ยวข้องแต่ไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีฉันรู้ดีว่าเธอกลัวอยู่กับดอกบัวเธออยู่ใกล้บัวไว้อยู่ใกล้ยามบัวบานเมื่อนั้นเธอจะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วภาพก็สลายหายไปจากนั้นแมรี่ก็เดินไปพูดคุยกับน็อตน็อตที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มสนใจแมรี่แล้วเขาจึงตัดสินใจพาแมรี่ไปขี่กวางเล่นด้วยกันนั่งชื่นชมบรรยากาศพูดคุยศึกษากันโดยที่เขาได้ลืมคำสั่งของโลนินที่ให้เฝ้าดอกบัวไปจนหมดสิ้นขณะเดียวกันราชาแมนแรกก็ได้บุกตรงมาพาตัวมัฟและกัฟพร้อมกับดอกบัวไปโรนินจะรู้สึกโกรธมากตรงไปต่อว่าน็อตทันทีจนทำให้แมรี่รู้สึกผิดไปด้วยเธอจึงได้อาสาจะช่วยไปตามดอกบัวกลับมาจากนั้นแมรี่ก็พาทุกคนตรงไปที่บ้านของเธอเพื่อแอบนำชุดเกราะที่พ่อของเธอเก็บได้มาจนทำให้รู้ว่าคนจิ๋วมักจะเรียกมนุษย์ว่าจอมย่ำเท้าไม่พอพวกเขายังได้หลอกให้พ่อตามหาอาณาจักรผิดที่มาตั้งแต่ต้นแล้วพ่อจึงไม่มีทางที่จะได้พบกับอาณาจักรคนต้นไม้ ขณะที่โลนินกับน็อตกำลังเก็บชุดเกราะแมรี่ก็ได้เดินตรงไปหาพ่อพยายามพูดคุยกับเขาแต่แล้วอยู่ๆเจ้าออซซี่ก็ตื่นขึ้นมามันจึงได้ตรงมาหาแมรี่ทันทีแมรี่ก็รีบวิ่งหนีจนทำให้พ่อสังเกตเห็นโลนินพ่อก็ไม่รอช้านำเครื่องดูดฝุ่นขึ้นมาจนเขาสามารถดูดแมรี่เข้าไปเก็บในขวดได้แต่เมื่อพ่อใช้แว่นขยายส่องดูและได้เห็นว่าสิ่งที่เขาจับได้คือแมรี่ตัวจิ๋วเขาก็ถึงกับเป็นลมล้มไปทันทีแมรี่จึงได้เดินตรงไปแต่ที่หน้าผากของพ่อก่อนจะพูดออกมาว่าหนูจะรีบกลับบ้านค่ะหนูสัญญาแล้วแมรี่ก็ย้ายหมุดสีแดงไปปักยังตำแหน่งจริงที่อาณาจักรคนต้นไม้อยู่จากนั้นทุกคนก็ปลอมตัวแฝงเข้าไปในดินแดนของบอกแกนซึ่งความจริงแล้วที่ราชาแมนแดรกขโมยดอกบัวมาเป็นเพราะเขาได้ค้นพบข้อมูลที่เก่าแก่ที่บอกว่าหากทายาทที่กำเนิดจากดอกบัวเกิดในความมืดเขาก็จะกลายเป็นเจ้าชายแห่งความมืดแทนขณะเดียวกันโรนินก็ได้วางแผนให้น็อตกับแมรี่ไปนำดอกบัวกับมัฟและกัฟมาส่วนเขาจะเป็นตัวล่อล่อพวกบ็อกไปอีกฝั่งแทนเมื่อพูดจบทุกคนก็แยกกันไปทำงานจนสามารถช่วยมัฟและกัฟออกมาได้แต่ทว่าโรนินกลับถูกฝูงบ็อกเก้นจับตัวไว้ได้น็อตกับแมรี่จึงรู้สึกแย่มากต้องจำใจหนีไปตามที่โรนินสั่งไม่นานหลังจากนั้นน็อตและแมรี่ก็เดินทางไปถึงที่หุบเขาจันทราสถานที่ที่ให้กำเนิดราชินีองค์ใหม่นิมกาลูจึงได้นำดอกบัวไปวางไว้บนแท่นรอให้แสงจันทราสาดส่องลงมาแต่แล้วในขณะที่ดอกบัวกำลังจะเริ่มบานฝูงค้างคาวมากมายก็ได้บินตรงมาบดบังแสงจันทร์ไว้เหล่าทหารลิฟแมนจึงได้รีบพากันบุกตรงขึ้นไปปะทะกับฝูงค้างคาวอย่างดุเดือดขณะเดียวกันแมรี่ก็พยายามคิดหาวิธีช่วยจนเธอนึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่เธอต้องทำนั่นคือการขอความช่วยเหลือจากพ่อแมรี่จึงไม่รอช้าขี่นกบินตรงไปที่กล้องทันทีแต่ทว่าพ่อของแมรี่ก็ดันมาล้มเลิกความตั้งใจในตอนที่แมรี่ต้องการความช่วยเหลืออีกเขาได้ปิดกล้องและเก็บของทุกอย่างแต่แล้วอยู่ๆพ่อก็สังเกตเห็นหมุดลับที่แมรี่ทิ้งไว้ให้พ่อจึงได้รีบสวมชุดและตรงไปทางป่านั้นทันทีแมรี่ที่เห็นแบบนั้นเธอก็ได้บินไปหาพ่ออย่างดีใจจากนั้นแมรี่ก็กล่าวขอโทษพ่อที่เคยพูดไม่ดีใส่ก่อนจะขอความช่วยเหลือเธอได้บอกให้พ่อรีบตามเธอไปพ่อก็รีบตามไปจนไปถึงจุดที่ฝูงค้างคาวมารวมตัวกันแมรี่ก็พยายามบอกให้พ่อเปิดเสียงล่อค้างคาวแต่พ่อก็ไม่เข้าใจ เพราะเขามัวแต่ตื่นเต้นอยู่แมรี่จึงได้โดดลงไปในกระเป๋าเสื้อเลือกเสียงของค้างคาวก่อนจะกดเล่นทันใดนั้นค้างคาวมากมายก็พร้อมใจกันบินลงมาจากฟ้าตามพ่อของแมรี่ออกไปตัดภาพมาที่ห้องโถงใหญ่ตอนนี้ดอกบัวก็เกือบจะบานในความมืดแล้วราชาแมนแดรกจึงรู้สึกดีมากทันใดนั้นโลนินก็ได้บุกตรงมาต่อสู้กับราชาอย่างดุเดือดจนในที่สุดเมื่อค้างคาวบินออกไปแสงจันทร์ก็ได้สาดส่องลงมายังดอกบัววิเศษทำให้ดอกบัวกลับคืนสู่แสงสว่างพลังธรรมชาติมากมายได้เอ่อล้นออกมาจนทำให้ราชาแมนแดรกปลิวลอยออกไปก่อนจะถูกฝังในต้นไม้จากนั้นฝนก็ได้ตกลงมาทำให้ป่าที่แห้งเหี่ยวจากฝีมือของราชากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทุกคนก็รู้สึกลุ้นมากว่าราชินีองค์ใหม่จะเป็นใครและแล้วละอองแสงจากดอกบัววิเศษก็ได้ล่องลอยไปที่ภูตดอกไม้ตัวเล็กตนหนึ่งก่อนที่ละอองแสงจะกลายร่างเป็นราชินีทาร่าพูดบอกกับภูตดอกไม้ว่าดูแลพวกเขาแทนฉันนะแล้วราชินีก็หันไปมองโรนินโรนินก็ยิ้มให้นางราชินีจึงได้พูดออกมาว่ารอยยิ้มที่คุ้นเคยก่อนจะจุ๊บไปที่หน้าผากของภูตดอกไม้ทำให้เธอได้รับพลังของราชินีทุกคนจึงรู้สึกยินดีมากต่างพากันคุกเข่าทำความเคารพราชินีองค์ใหม่และเมื่อราชินีองค์ใหม่ถือกำเนิดขึ้นแมรี่ก็ได้รับพรที่จะทำให้เธอกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งแมรี่จึงได้บอกลาทุกคนโดยเฉพาะนอตเธอได้จูบลาเขาก่อนที่เธอจะกลับไปเป็นมนุษย์ดังเดิมจากนั้นแมรี่ก็เดินตรงไปหาพ่อพ่อจึงได้พูดความในใจที่เขามีต่อแม่กับแมรี่ออกมาแมรี่ก็เข้าใจทั้งสองจึงได้สวมกอดกันหลังจากนั้นแมรี่กับพ่อก็อยู่กันอย่างมีความสุขเข้าใจกันมากขึ้นแถมแมรี่ยังคงติดต่อกับนอตผ่านกล้องที่พ่อติดตั้งไว้ด้วยแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องบุกอาณาจักรคนต้นไม้เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย